ยายว่าสิไปเก็บผักหนามค่ะ ผักหนาม ผักหนามเพิ่นเอามาปลูกไว้หนอง ไปเบิ่งว่าสิได้จักยอด ผักหนาม
โอ้ยน้องก็แห้งแต่ที่
ผัก <laughs> หนอง <laughs> หนองบ่มีน้ำ
น้องบ่มีน้ำ
<laughs> โอ้ ได้กินบ่
น้องบ่ทันมีน้ำมีตั้งแต่ผักบานต้องถือฝนมันเขาก็สิโป่ง
ผักหนาม
จ้าพุ่น
เอานี่เด้ยอดนี่บ่เอาบ่นี่
ใส่
นี่ยอดหนึ่ง
โอ้มันแห้งโพด มันแก่ละ
อืม ผักหนาม โอ้ ว่าแม่นขึ้นโคกเก็บเนาะ
อืมคือหอน
ยามนี้เด้เนาะเพิ่นเก็บผักอีหล่อม
เอาซื้อไว้ เออมันบ้านสุกแล้วให้อีร่อนก็ได้
ผักหนามค่ะ ยายว่าสิเอาไปลวก กินกับแจ่ว
พุ่นไป เก็บพุ่น โอ้ยมันแห้งไปได้สนมัน
โอ้ย พระอาทิตย์ เพิ่นส่องแสงใส่ ทำงานได้ดีจริงๆ โอ้ ได้หลายยอดแล้วบัด
มันห้อมโป่ง
นี่ค่ะ
แต่มันฝนตกมันแบบโอ้ย แค่จะเก็บ เก็บหัวให้มันโดด หัวมัน
ผักหนามปลูกได้จักปีแล้วอันนี้
หน่อยก็คือแต่เจ้าบ่ทันใหญ่ปานแหล้ว
โอ้ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว <laughs>
แม่ว่าสิอั่น ก็มันสิบ่ได้แพร่ เขาไปปลูกข้างทางนั้นเด้จังว่ามันนั่นน้อย
อืม ว่าแม่นงัวมากิน โอ
บ่ได้แล้ว
้พี่ค่ะ ได้เป็นกำเลยบาดนี้ โอ้ นี่ยอดหนึ่งยอดหนึ่ง นี่ยอด สองยอดอยู่นี่ ซูมใกล้ๆไป สองยอด
ต้มแจ่วแซ่บๆ
นี่ยอดหนึ่ง คุณนะ ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว อิ่มแล้ว <laughs>
พุ่นฟ้าพุ่น
หุ่นป้าหุ่นเพิ่นว่า
อืมเอา โอ้มดแดง
ไปแล้ว ไปแล้ว ลวกกินกับ
ยืนห่มยืนห่ม
ส้มตำก็ได้เด้เนาะ
มันร้อนยืนห่ม อันนี้มันก็เฮ็ดกินได้เด้อนี่
อืม ได้หลายแล้ว เต็มกำเลยค่ะ ว้าว เอ้า อันนี้เป็นยอดนี่ก็เอาไปบ่ อันแดงๆเอาให้ว่าหั้น
อืมอันมันเป็นอัน
อืม
มันสิเป็นหน่วย
อืม จะเป็นหน่วย
เออ มันสิเป็นหน่วยมันก็เลยออกเป็นนั่นห่วงจั่งซั้น
อือๆๆๆๆนี่ๆยอดหนึ่งยอดหนึ่ง
เออ
น้อยๆนี่ นี่ยอดหนึ่งนี่นี่ยอดน้อย มาโอเคถือเอาบาด
อืม
ได้แล้วค่ะ หลายเลย
ไปลอยเลยเอาละว่าให้มันใหญ่ซะ
ผัก ผักหนามให้ชูมา พู้นกำใหญ่เลย
อืม อืม
นี่ค่ะ ผักหนามเอาไปลวกแซ่บแซ่บจ้ำแจ่วจ้ำป่นเป็นผักเนาะค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
อืมโอเคจ้ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย